ลำดับต่อไปค่ะ จะเป็นการบรรยายในหัวข้อโรคมะเร็งเม็ดเลือดในเด็กค่ะ ขอกราบเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์นายแพทย์อุษณรัตน์ อนุรัฐพันธ์ และอาจารย์นายแพทย์ภัทระ กาญจนกันจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราสองคนจะมาให้ความรู้ในเรื่องมะเร็งเม็ดเลือดในเด็ก
ครับ
นะครับ
ก็
ก็เราจะเริ่มอย่างไรกันดีครับอาจารย์บอส
ก็อย่างนี้นะครับ คือก่อนอื่นเลยเนี่ยมะเร็งในเด็กกับมะเร็งในผู้ใหญ่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นอกนอกจากแบบอายุเนี่ยเรื่องของพยากรณ์โรคก็จะมีความแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดในเด็กก่อน หลังจากมะเร็งเม็ดเลือดในเด็กเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเม็ดเลือดผู้ใหญ่ถัดจากนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่การบรรยายเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยสำหรับมะเร็งเม็ดเลือดในเด็กเนี่ยจริงๆแล้วมะเร็งเม็ดเลือดมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์มันแบ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ
มะเร็งเม็ดเลือดใช่ไหมก็เรามาจากเป็นเม็ดเลือดขาวนะครับที่กลายไปเป็นมะเร็งนะครับนอกจากนั้นมะเร็งเม็ดเลือดเราก็ยังอาจจะอยู่ในต่อมน้ำเหลืองเนาะมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
นะเพราะว่าเลือดเรามันก็วิ่งไปทั่วทั้งร่างกายนะครับมันอาจจะอยู่ตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งได้เป็นสองอย่าง
ใช่ ครับ
ตามในรูปเลย
ครับก็คือจะมีเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาว
นะครับ
และก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั่นเองนะครับ ทีนี้สำหรับในเด็กเราแล้วเนี่ยจริงๆมะเร็งที่เราเจอเยอะมากที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นเองนะครับมะเร็งเม็ดเลือดขาวสำหรับในประเทศไทยเนี่ยพบว่าเจอประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งในเด็กทั้งหมดนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเน้นเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นหลักละกันนะครับ
ครับรู้จักกันไหมครับมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ได้ครับ ครับต่อถัดมาเนี่ยเรามาดูกันเรื่องของสาเหตุของมะเร็งเม็ดเลือดขาวก่อนเลยละกันนะครับสำหรับมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องทราบก่อนว่าตัวเม็ดเลือดเนี่ยปกติสร้างจากที่ไหนนะครับตัวเม็ดเลือดเนี่ยจริงๆแล้วเขาสร้างจากไขกระดูกนั่นเองดังนั้นไขกระดูกเนี่ยก็คือเหมือนโรงงานในการสร้างเม็ดเลือดเข้าเข้าให้ให้ร่างกายเรานั่นเองนะครับสำหรับจุดไขกระดูกที่มีการสร้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นตรงกระดูกเชิงกรานนอกเหนือจากกระดูกเชิงกรานมีตรงไหนอีกไหมครับอาจารย์
ก็ตามกระดูกแขนกระดูกขาเนาะ
ครับ
ครับผมก็เลยทำให้คนไข้จะมีอาการตามมานะครับจาก
ได้ครับเดี๋ยวเราจะมีพูดอาการหลังจากอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะพูดต่อไปครับ
ครับสำหรับไขกระดูกเนี่ยพอเรามาดูแล้วปุ๊บอ่าไขกระดูกจะมีการสร้างเม็ดเลือดหลากหลายชนิดเลยนะครับตั้งแต่เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดนั่นเองนะครับทั้งนี้นั้นเนี่ยในไขกระดูกเองเนี่ยองค์ประกอบก็จะเป็นเรื่องของไขมันแล้วก็ตัวเม็ดเลือดปนเปกันอยู่ข้างในนั้นนะครับที่เราจะให้ความสำคัญวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเม็ดเลือดขาวถูกไหมครับเพราะว่าเราพูดกันเรื่องเม็ดเลือดขาวนะครับงั้นเรามาดูเรื่องของเม็ดเลือดขาวกันว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็คือเม็ดเลือดขาวนะครับทุกคนเห็นรูปแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือเม็ดเลือดขาวหน้าตาน่ารักเชียวในปกติแล้วเนี่ยตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะทำหน้าที่ในแง่ของการกำจัดเชื้อโรคแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนอกจากนี้หลักสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวสามารถกำจัดตัวเซลล์ที่มันหน้าตาแปลกๆหรือเซลล์ที่จะกลายเป็นมะเร็งได้นั่นเองนะครับทีนี้ตัวโรคเนี่ยมันก็จะเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ย
เม็ดเลือดขาวครับผม
ทุกเซลล์ในร่างกายเราก็จะมีเรื่องของสารพันธุกรรมใช่ไหมครับสารพันธุกรรมคืออะไรนะครับอาจารย์
สารพันธุกรรมใช่ไหมครับโอ้โหถามคำถามยากเชียวก็คือจะ <laughs> ครับผมสารพันธุกรรมก็คือเป็นสารที่ถ่ายทอดพันลักษณะเนาะทางกายภาพนะครับของเรามาจากพ่อหรือแม่นะครับมายังเราเนาะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยแหละที่เป็นความผิดปกติอาจจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้เนาะที่อาจารย์บอสจะพูดถึงต่อไป
ใช่ครับ อ่า
ครับ
ใช่แล้วครับสารพันธุกรรมก็คือได้รับถ่ายทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่ออยู่ดีๆวันดีคืนร้ายใช่ไหมครับตัวสารพันธุกรรมเนี้ย โดนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าอันที่หนึ่งเลยก็คือ เรื่องของโรคทางพันธุกรรมนะครับโรคทางพันธุกรรมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าสมมติในครอบครัวเนี่ยมีประวัติเรื่องของประวัติการเป็นมะเร็งในครอบครัวตั้งแต่อายุน้อยๆหรือว่ามีประวัติการเป็นมะเร็งหลายๆท่านในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดมะเร็งได้นะครับถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยหน้าที่อย่างนึงก็คือกำจัดเซลล์ที่จะกลายเป็นมะเร็งใช่ไหมครับถ้าสูภูมิคุ้มกันบกพร่องไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเรื่องของการรับสารเคมีบางอย่างหรือสารพิษบางอย่างเช่นยาฆ่าแมลงหรือว่าบางคนที่รับการรักษามะเร็งชนิดอื่นได้รับยาเคมีบำบัดมาก็มีโอกาสจะกลายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องของการฉายรังสี การฉายรังสีก็เช่นเดียวกันเนาะก็ส่วนใหญ่การฉายรังสีเราก็จะใช้ในการรักษามะเร็งชนิดอื่นถ้าสมมติว่าเรารักษามะเร็งชนิดอื่นก็มีโอกาสจะกลายเป็นมะเร็งเช่นเดียวกันเนาะสุดท้ายเลยก็คือสาเหตุอื่นๆสาเหตุอื่นๆนี้ก็คือเรา
อืม ครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นสาเหตุหลักเนาะจริงๆเป็นสาเหตุหลักในการเกิดมะเร็งในเด็กเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเกิดมะเร็งเขาอาจจะไม่ได้สัมผัสกับสาเหตุทั้งหมดที่อยู่ใน
ยังไม่ทราบแน่ชัด
list นี้เนาะบางคนเกิดมาพร้อมกับเป็นมะเร็งเลยก็มีนะก็คือเกิดจากความผิดปกติของพันธุกรรมในตัวเขานะครับโดยที่ปัจจุบันเรายังไม่ทราบสาเหตุยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ว่าเกิดจากสาเหตุตาม list นี้แล้วมันก็จะอยู่ในกลุ่มอื่นๆซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดมะเร็งในเด็กเนาะซึ่งก็จะทำให้เวลาคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองของคนของคนไข้เด็กเราก็จะคุยยากนิดนึงเพราะสาเหตุยังไม่มีชัดเจนเนาะเราก็จะไปโทษดวงชะตาฟ้าลิขิตอะไรไปเรื่อยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่เรายังไม่สามารถหาข้อมูลได้ในปัจจุบัน
ครับ ครับซึ่งเราก็ต้องหากันต่อไป นะครับอ่าหลังจากที่โดนสิ่งกระตุ้นพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสารพันธุกรรมในร่างกายเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ใช่
หลังจากเปลี่ยนแปลงไปเม็ดเลือดขาวจากที่เป็นเพื่อนเราใช่ไหมเป็นภูมิต้านทานเป็นภูมิคุ้มกันให้เราเนี่ยก็เปลี่ยนหน้าตาไปกลายเป็นตัววายร้ายนั่นเองนะครับซึ่งการที่เม็ดเลือดขาวเปลี่ยนเป็นตัววายร้ายเนี่ยมันก็จะทำให้ เม็ดเลือดขาวเนี่ยจากทำงานจากเดิมที่เขาทำงานเป็นภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยกลายเป็นไม่ทำงานแทนนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่องอย่างไม่มีสิ้นสุดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะไปอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายหลังจากที่มันเพิ่มจำนวนปุ๊บอุ๊ยโทษนะครับกดผิดอันนะครับ อ่าหลังจากที่มันเพิ่มจำนวนปุ๊บอ่าเม็ดเลือดขาวก็จะเริ่มทำให้เกิดอาการผิดปกติขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่าทีนี้หลังจากที่เรารู้สาเหตุกันแล้วถัดมาเราก็จะมาดูเรื่องของอาการของมะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูทีละสาเหตุอาการแล้วกันนะครับอาการที่หนึ่งก็คือมีเรื่องของอาการอ่อนเพลียแล้วก็ซีดเซียวนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นใช่ไหมครับว่าไขกระดูกเราเนี่ยสร้างเม็ดเลือดหลายๆชนิดเลยแต่เมื่อไหร่ที่ตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการผิดปกติก็คือเพิ่มจำนวนไม่สิ้นสุดมันทำให้พื้นที่ในไขกระดูกเราเป็นไงครับ
ก็หายไปเนาะ
หายไปใช่ไหมครับก็เลยทำให้
สร้างอย่างอื่นไม่ได้
เม็ดเลือดมันสร้างได้น้อยลงนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเม็ดเลือดแดงนั่นเองนะครับเม็ดเลือดแดงก็คือสร้างน้อยลงก็ทำให้เกิดอาการซีดตามมาได้นะครับ
ใช่
นอกเหนือจากนี้เนี่ยไขกระดูกก็สร้างเกล็ดเลือดด้วยใช่ไหมครับอาจารย์เกล็ดเลือดทำหน้าที่ยังไงนะครับอาจารย์
ใช่ ถูกเกล็ดน้ำเลือดก็ทำหน้าที่ป้องกันเลือดออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็เลยจะมาด้วยการจุดเลือดออกตามตัวจุดแดงๆเป็นอาการเลือดออก
ใช่ครับ ก็จะมีจุดจ้ำเลือดตามตัวได้นั่นเองครับ
มีซีดมีจุดเลือดออกตามตัว
อ่าถัดมาก็คือติดเชื้อง่ายนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่กล่าวไปเลยว่าเม็ดเลือดขาวที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันทำงานไม่ได้และหน้าที่ในด้านของการเป็นภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะลดลงไปก็ทำให้ร่างกายมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับถัดมาเป็นเรื่องของการปวดกระดูกอย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับว่าแบบมีการปวดกระดูกได้ปวดตามตัวได้
แล้วก็ปวด ใช่ ถูก จากจากไอ้เซลล์นี่แหละมันไปอยู่ในไขกระดูกเยอะมันเลยทำให้มันอัดแน่นพอมันอัดแน่นเสร็จก็เลยทำให้เกิดอาการปวดเนาะนอกจากนั้นมันอาจจะไปแทรกอยู่ตาม
อ่า อ่า
ข้อตามอะไรอย่างนี้ทำให้คนไข้มีอาการปวดแขนปวดขาปวดกระดูกเนาะได้เหมือนกัน
ครับแล้วก็ถัดมาก็คือจะมีเรื่องของต่อมน้ำเหลืองบวมโตขึ้นมาได้เนื่องจากว่าเม็ดเลือดพวกนี้เนี่ยก็จะไปกระจายอยู่ตามที่เม็ดตามที่ต่อมน้ำเหลืองด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายและก็จะเป็นเรื่องของอาการไข้ที่เป็นเรื้อรังหรือว่าไม่ทราบสาเหตุ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการที่มีไข้รักษาไปแล้วก็ไม่ดีขึ้นถูกไหมครับ
ครับเนาะซึ่งปัญหาของคนไข้เด็กเนี่ยก็คือเวลาคนไข้เด็กมักจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันนะครับเนาะนะทำไมเรามีพูดถึงไหมยังไม่มี
ครับ จริงๆมีพูดนิดนึงครับ
มีพูดนิดนึงก็คืออาการมักจะสั้นเนาะเราเรายังไม่ได้มีอะไรที่เป็นตัวในการป้องกันนะครับเราเจออีกทีหนึ่งคนไข้ก็จะมาด้วยอาการประมาณนี้เลย
ครับ
นะครับมาด้วยอาการซีด เลือดออกปวดแขนปวดขาไข้นะครับ
ครับ ทีนี้หลังจากที่เราทราบอาการแล้วก็จะนำมาสู่เรื่องของการวินิจฉัยนะครับสำหรับการวินิจฉัยตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเราก็ต้องมีการเจาะตรวจไขกระดูกครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วว่าไขกระดูกอยู่ตรงกระดูกเชิงกรานใช่ไหมครับแล้วก็จะอยู่ตามกระดูกยาวๆในร่างกายใช่ไหมครับแต่จุดที่เรามีการเจาะตรวจมากที่สุดเนี่ยก็คือตรงไขกระดูกเชิงกรานนั่นเองนะครับทีนี้หลังจากที่เราตรวจไขกระดูกเนี่ยเราก็จะมีการส่งตรวจเพิ่มเติมอีก ได้แก่ดูสารพันธุกรรมของตัวโรคนะครับแล้วก็ดูว่าชนิดของตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นชนิดไหนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือตรวจเรื่องของการกระจายของเม็ดเลือดขาวว่าตัวเม็ดเลือดขาวพวกที่แบบไม่ดีเนี่ยกระจายไปที่ไหนบ้างเนาะก็เป็นได้ตั้งแต่ที่น้ำไขสันหลังหรือที่อัณฑะก็ได้นะครับ อ่าทีนี้สำหรับเรื่องของชนิดเม็ดเลือดขาวมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่เราตรวจกันเนี่ยเราตรวจอะไรกันบ้างนะครับทีนี้เราจะขอเน้นย้ำในเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันนะครับเนื่องจากว่าเป็นอันที่เจอเยอะมากที่สุดในเด็กนะครับ มันมีชนิดไหนบ้างนะครับอาจารย์
ครับตามนี้เลยเนาะมีสองชนิดหลักๆนะครับมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันในเด็กมีชนิด L กับ M
ครับ
เนาะ
L ก็คือย่อมาจาก lymphoid ถูกไหมครับแล้วก็ M ย่อมาจาก
lymphoid ครับ
myeloid นะครับเรามีชื่อเล่นสั้นๆย่อๆสามตัวไหมครับ
myeloid ใช่ เอ แอล แอล นะครับสำหรับคนไข้ที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด lymphocytic lymphoblastic leukemia เนาะก็จะชื่อยาวนิดนึงแต่เราชื่อย่อก็คือ
ครับ
เอ แอล แอล
ครับ
นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นอีกโรคหนึ่งเนาะอีกชนิดหนึ่งเนาะก็คือจะย่อว่า เอ เอ็ม แอล
ครับ
นะครับหรือว่า acute myeloid leukemia เนาะ leukemia ก็เป็นอาจจะเป็นอีกหนึ่งคำที่เห็นตามซีรีส์เกาหลีนะครับเนาะนางเอกซีรีส์เกาหลีมักจะเป็นโรคลิวคีเมีย
ใช่ครับ
เนาะในซีรีส์แล้วก็รักษาหายกันไป
ครับ ครับก็สำหรับสองชนิดนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับในเด็กเนี่ยจะเจอเป็นชนิด เอ แอล แอล มากที่สุดนะครับก็คือเจอเนี่ยสักประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวทั้งหมด แล้วก็สำหรับตัว เอ เอ็ม แอล เนี่ยจะเจอที่เหลือเลยก็คือประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงอายุเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า เอ เอ็ม แอล เนี่ยมันก็เจอในเด็กเล็กมากๆช่วงแบบประมาณเขาเรียกว่าเด็กช่วงขวบปีแรกไม่ก็ช่วงเป็นวัยรุ่นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น เอ แอล แอล เนี่ยเราจะเจอช่วงประมาณแบบมากกว่าหนึ่งปีเป็นต้นไป
เด็กวัยเรียนเนาะวัยเรียน
ใช่ครับเป็นช่วงวัยเรียนนะครับ
วัยประถมอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าใช่ครับทีนี้นอกหลังจากที่เราดูชนิดแล้วเราก็มาดูเรื่องของความแตกต่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของผลลัพธ์การรักษาแล้วก็การรักษาระยะเวลาทั้งหลายทั้งแหล่นะครับสำหรับตัว เอ แอล แอล เนี่ยเรารักษาไงบ้างนะอาจารย์
โอ้เอ แอล แอล จะเป็นโรคที่ใช้เวลาในการรักษามะเร็งเนี่ยนานที่สุดนะครับในการรักษามะเร็งเด็กเนาะเพราะว่าหลักการรักษาของมะเร็งเด็กชนิด เอ แอล แอล เราได้ทำการเนาะทั้งโลกเขาได้ทำการศึกษามาแล้วว่าเราจะให้ยาไปนะครับหนึ่งเดือนนะครับประเมินโรคว่าโรคสงบหลังจากนั้นเราจะให้ยาอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณ สองถึงสาม ปีเนาะเพื่อให้โรคสามารถสงบและหายขาดได้เนาะ
ครับ
อืม
ดังนั้นก็สถิใช้เวลาทั้งหมดก็สักประมาณสี่ปีห้าปีนะครับ
สี่ครับผมอืม
แล้วก็พยากรณ์โรคของตัว เอ แอล แอล เนี่ยโชคดีมากเลยครับในมะเร็งสำหรับในเด็กก็คือพยากรณ์โรคดีมากเลยครับก็คือมีอัตราการหายได้มากถึงประมาณแบบ
ใช่สำหรับเด็ก
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลย
ครับเป็นเป็นมะเร็งชนิดเดียวที่เรารักษาหวังหายในเด็กเนาะจริงๆเราเราจะเป็นอันหนึ่งที่อยู่ใน
อ่า ใช่ครับ
list อันดับหนึ่งเนาะถึงแม้จะเป็นเยอะที่สุดในเด็กแต่เรายังเรายังเรายังคาดหวังที่จะให้เด็กนั้นหายขาดจากโรค
ครับ
นะครับ
ถึงแม้ว่าโชคร้ายที่เป็นแต่เราก็รักษาให้หายได้ถูกไหมครับอ่าถัดมาเนี่ยในกลุ่มที่เป็น เอ เอ็ม แอล หรือว่าชนิดไมอีลอยนะครับสำหรับตัวชนิดไมอีลอยเนี่ยอัตราการรอดชีวิตจะต่ำกว่าของ เอ แอล แอล นิดนึงนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้า สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ว่าทั้งนี้นั้นระยะการรักษาเนี่ยก็จะแตกต่างกัน
ก็จะสั้นกว่าใช่เอ
ครับ
เอ็ม แอล เรารักษาแค่ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับยาจะเป็นยาแรงนิดนึงให้สั้นๆจบนะครับแล้วเราก็ค่อยว่ากันต่อว่าเราจะทำอย่างไรต่อ
ครับ ครับ
เนาะใช้ระยะเวลาสั้นกว่าโอกาส รักษาหายขาดจริงๆก็น้อยกว่าน้อยกว่าแต่ว่าเรายังมีโอกาสรักษาหายขาดอยู่ถึงแม้จะเป็นโรคใดก็ตามมะเร็งในเด็ก
น้อยกว่า
ความหวังของเราคือเรารักษาหวังให้เด็กหายขาดแล้วก็เจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต่อไปได้
ครับอ่าทีนี้เรามาดูเรื่องของการรักษาว่าเอ๊ะเรามีกระบวนการรักษาอะไรบ้างนะครับก็จริงๆแล้วกระบวนการรักษาหลักๆทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีสักประมาณสามส่วนหลักๆนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ยานะครับยาเรามีอะไรบ้างนะอาจารย์ในปัจจุบันนี้
โอ้ยมีเยอะแยะเลยเนาะยายาปัจจุบันยาหลักของเราเนาะก็คือจะมียาเคมีบำบัดใช่ไหมครับที่เราใช้นะครับเป็นหลักเนาะถึงแม้ว่าผู้ใหญ่เขาอาจจะมียาชนิดอื่นขึ้นมาเยอะนะครับแต่ว่าในประชากรเด็กนะเวลาที่เราจะเริ่มให้เด็กใช้ยาอะไรเราจะต้องรอผู้ใหญ่ก่อนให้ผู้ใหญ่ลองใช้ไปสักพักหนึ่งนะแล้วเราเด็กค่อยนำมาใช้เพราะฉะนั้นยาเด็กในยาหลักในเด็กยังเป็นยาเคมีบำบัดแล้วแต่ว่าปัญหาของไม่ใช่สิไม่ใช่ปัญหาข้อดีของเด็กคือ
ใช่ครับ ทนนะครับ
ทนนะทน
เด็กเราอดทนมากนะครับอ่า
ครับผม ให้ยาเคมีบำบัดในขนาดเท่ากับที่ให้ถ้าเราให้ในขนาดเดี๋ยวนะฮะถ้าเราให้ขนาดยาเคมีบำบัดขนาด ผู้ใหญ่นะครับในเท่าเด็กผู้ใหญ่อาจจะทนไม่ได้
ผู้ใหญ่ทนไม่ไหวเลยมีภาวะแทรกซ้อนเยอะมาก
อืม ใช่ ใช่แต่ว่าเด็กทนได้เนาะเพราะเด็กยังมีการเจริญเติบโตนะครับเด็กยังมีพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเด็กจะสามารถทนยาเคมีบำบัดได้ดีกว่าให้ยาไปยังคงเล่นกับหมอได้อยู่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับอ่ะแล้วนอกเหนือจากยาเคมีบำบัดตอนนี้เขามียาอะไรเพิ่มอีกไหมครับอาจารย์
เนาะอืม อ๋อตอนนี้ปัจจุบันมียาตัวใหม่เนาะที่ทุกคนอาจจะได้ยินกันก็คือยามุ่งเป้า
อ่า
เนาะยามุ่งเป้าเดี๋ยวเรา เนาะก็คือยามุ่งเป้าเนี่ยเป้าอะไรเป้าที่เราคาดหวังคืออะไรนะครับก็จะเป็น โปรตีนตัวหนึ่งที่อยู่บนเซลล์มะเร็งเนาะอ่าเรามีหลายตัวนะครับปัจจุบันเรามีหลายตัวอาจจะเป็นโปรตีนอยู่บนผิวเซลล์มะเร็งก็ได้หรือเป็นโปรตีนในเซลล์มะเร็งเองก็ได้ขึ้นกับชนิดของมะเร็งที่เขาเป็น
ครับ ใช่ครับ อ่า
เนาะ ปัญหาปัจจุบันของยามุ่งเป้าสำหรับ คนไข้ก็คือในเรื่องของการเข้าถึงการรักษาเนาะยังมียาบางอย่างที่ราคาเกินเอื้อม
แพงมากเลยครับ
เนาะยังอยู่ในราคาเกินเอื้อมที่สิทธิการรักษาของประเทศยังไม่อนุญาตให้เราใช้
ใช่ครับ
นะครับ
นอกเหนือจากยามุ่งเป้าแล้วเราก็จะมีเรื่องของภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ
ภูมิคุ้มกันบำบัดเนาะ
ภูมิคุ้มกันบำบัดก็คือเหมือนเป็นการให้สารหรือว่าให้สิ่งอะไรบางอย่างเพื่อกระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันนั้นสามารถกำจัดตัวเซลล์มะเร็งของเราได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ใช่
จริงๆยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็จะคล้ายๆกับยามุ่งเป้านะครับใช่ไหมครับอาจารย์ที่แบบราคาแพงมาก
ใช่ใช่ อืม
ใช่ไหมครับ
ใช้ใช้คนละเป้ากันเนาะถ้าเกิดสมมติเป็นยามุ่งเป้าที่เราพูดถึงมักจะเป็นเน้นที่โปรตีนนะครับที่อยู่ในตัวเซลล์มะเร็งเนาะแต่ภูมิคุ้มกันก็คือใช้
ใช่ครับ
อีกเป้าหนึ่งที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ไปทำลายเซลล์มะเร็งเหมือนตะกี้ตอนแรกที่อาจารย์บอสได้เกริ่นไป
ครับ ใช่
ว่าภูมิคุ้มกันมีหน้าที่กำจัดเซลล์เชื้อโรคแล้วยังกำจัดเซลล์มะเร็งด้วยเนาะซึ่งในคนไข้ที่เป็นมะเร็งภูมิคุ้มกันก็ไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเขาให้กลับมาทำงานใหม่
ครับ ครับ
ครับผม
นอกเหนือจากยาแล้วการรักษาถัดไปที่เราสามารถใช้ได้ก็คือเรื่องของการปลูกถ่ายไขกระดูกครับอาจารย์
โอ้ครับผม
อืมเราจะปลูกถ่ายคนไข้ทุกคนเลยไหมครับอาจารย์
อ๋อปลูกถ่ายไขกระดูกใช่ไหมมันขึ้นกับชนิดของคนไข้เนาะ
ครับ
ว่าถ้าเกิดคนไข้เป็น เอ แอล แอล เนาะเราจับกับมันก็ได้อยู่เนาะตะกี้
ครับ
เอ แอล แอล เอ แอล แอล เรารักษาหวังหายโอกาสรักษาหายขาดสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเฉพาะกลุ่มน้อยที่โรคกลับกลับมาทำการปลูกถ่าย
ครับ ครับ
เนาะแต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม แอล เนาะอีกชนิดหนึ่งที่อัตราการเกิดโรคเอ่อโรคกลับยังมีเยอะนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะทำการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดมากกว่านะครับเนาะเราจะเลือกเป็นบางกลุ่มเลือกกลุ่มที่อยู่ในส่วนที่รักษาไม่หายนะมาปลูกถ่าย
ครับ ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงในการรัก่ษาแล้วก็ผลลัพธ์ไม่ดีหรือไม่ก็เป็นคนที่เป็นโรคกลับโรคซ้ำนั่นเองนะครับอ่าเราก็จะไปปลูกถ่ายไขกระดูกกัน
ใช อืม
แล้วก็สุดท้ายเรื่องของการรักษาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฉายแสง
โอ้
แต่ทั้งนี้นั้นเรื่องของการฉายแสงเนี่ยในผู้ป่วยเด็กเราก็จะพยายามไม่ฉายใช่ไหมครับเพ่ราะเนื่องจากว่าผู้ป่วยเด็กเนี่ยเวลารับไอตัวการฉายแสงเนี่ยผลแทรกซ้อนภาวะแทรกซ้อนก็จะอยู่นานมากกว่าผู้ใหญ่
ใช
เพราะว่าเรารักษาตั้งแต่ตอนเขาอายุน้อยๆถูกไหมครับ ก็จะมีผลเรื่องของพัฒนาการการเจริญเติบโตต่างๆ แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนด้วยนั่นเองนะครับ การฉายแสงที่เราใช้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะสองที่หลักๆใช่ไหมครับก็คือที่อัณฑะในเด็กผู้ชายแล้วก็น้ำไขสันหลังนั่นเองนะครับ
ที่หัว
นอกเหนือจากการรักษาโดยการใช้ยาทั้งหมดทั้งมวลแล้ว จริงๆเมื่อกี้คุณพี่พยาบาลพูดหมดแล้วแหละว่า การรักษานอกเหนือจากทางด้านร่างกาย แล้วก็รักษาเรื่องอื่นด้วย เพราะว่าเราก็ต้องรักษาเป็นแบบองค์รวมมากขึ้นใช่ไหมครับในปัจจุบันนี้
ใช่ ถูก เรารักษาทั้งคนเนาะเราไม่ได้รักษาแต่โรคครับ
ครับ ใช่ครับ อ่าแล้วก็ต้องมีการดูแลเรื่องจิตใจสภาพอารมณ์ แล้วก็จิตวิญญาณของผู้ป่วยเราด้วย อย่าคิดว่าเขาเป็นเด็กแล้วเขาไม่มีความรู้สึกนะครับเขารู้สึกเต็มๆเลยนะครับดังนั้นเราต้องมีการให้ความสนใจในเรื่องตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ ให้ทุกคนไปทำตามที่คุณพยาบาล สองสองกิจกรรมเมื่อกี้ครับเล่าให้ฟังครับ
อืมใช่
ก็ทำให้ผู้ป่วยเราเนี่ยผลลัพธ์การรักษาเนี่ยดีมากขึ้น
อันอันอันหนึ่งที่อยากอยากเพิ่มเติมก็คือของโรงพยาบาลรามาเรามี
ครับ
ศูนย์ให้ความรู้ในโรงพยาบาลสำหรับเด็กป่วย
อ่า
นะครับที่เรามีครูการศึกษาพิเศษนะครับที่มาสังกัดอยู่ที่รามาเพื่อให้ความรู้กับเด็กที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังนะครับซึ่งของเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นศูนย์ที่แปดสิบสามหรือสี่อะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ อืม
แปดสิบครับผมแปดสิบสามครับของประเทศเนาะก็คืออยู่ในสังกัดของการศึกษาพิเศษสามารถให้ความรู้กับเด็กป่วยเรื้อรังได้ครับผม
อ่าดังนั้นเด็กนอนโรงพยาบาลนานๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะเรามีคุณครูมาสอนนะครับ
ใช่
มีอะไรให้เด็กทำระหว่างนอนโรงพยาบาลแน่นอนเลยครับอ่าถัดมาก็คือ หลายๆท่านก็คงจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเรามีวิธีป้องกันตัวเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือเปล่านะครับ สำหรับการป้องกันมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยจริงๆในปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีวิธีการป้องกันอย่างชัดเจนนะครับแต่เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอาจารย์ ก็คือสามารถลดความเสี่ยงนั่นเองนะครับ
ลดความเสี่ยงครับ
อ่าอย่างที่เราพูดไปเบื้องต้นว่ามันมีสาเหตุหลาย ๆ อย่างเลยที่เราสามารถลดได้ใช่ไหมครับเพราะสาเหตุพวกนี้จะทำให้สารพันธุกรรมในร่างกายเราผิดปกติไปใช่ไหมครับอย่างเช่นเราก็จะลดเรื่องของการสัมผัสสารอันตรายต่าง ๆ เช่นยาฆ่าแมลงก่อนใช้แล้วก็จะมีการใส่ชุดป้องกัน หรือหลังใช้เสร็จเราก็จะรีบไปอาบน้ำ
ล้างมือ
นะครับหรือว่าในสิ่งที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างอื่น เช่นแบบพฤติกรรมการดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในเด็กเราส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนะครับส่วนใหญ่เราจะเป็นผู้ปกครองใช้มากกว่าใช่ไหมครับ
ในในเด็กในเด็กจะมีข้อมูลอยู่เหมือนกันเกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ของบิดาครับผมอาจจะมีโอกาสทำให้เด็กเป็นมะเร็งได้แต่ว่าข้อมูลนี้ยังไม่ชัดเจนก็คือเขากำลังทำการศึกษาอยู่เพราะว่า
ครับ อ่า
ข้อมูลที่มีจะเป็นข้อมูลเก็บการศึกษาย้อนหลังว่าถ้าเกิด ใน แม่ที่ตั้งครรภ์อยู่พ่อสูบบุหรี่ลูกเป็นมะเร็งเยอะขึ้นแต่ว่าข้อมูลนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นข้อมูลย้อนหลังเราก็ยังไม่สามารถเชื่อถือได้ชัดเจนเราจะต้องเก็บข้อมูลไปข้างหน้า
ครับ
นะครับซึ่งเราก็กำลังเก็บข้อมูลอยู่หรือมีบางการศึกษาก็บอกว่าการที่ แม่เนาะที่มีลูกอยู่ในท้องโดนรังสีแบบอ่อนๆนะครับโดนเขาเรียกอะไรคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบอ่อนๆเนาะที่มาโดนตัวเด็กนะครับที่อยู่ในท้องอยู่อาจจะกลายไปเป็นมะเร็งได้เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆมันจะอยู่ในมันจะอยู่ตรงไหนขึ้นมันจะอยู่ตามหม้อแปลง
ครับ อ่า
ที่อยู่ในเสาไฟฟ้าครับแต่อาจจะทำให้มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอ่อนๆได้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่อาจจะสัมพันธ์กับการเกิดโรคเนาะข้อมูลปัจจุบันการเกิดมะเร็งในเด็กยังไม่มีโดยเฉพาะมะเร็งเม็ดขาว
งั้นเราก็ ครับ
ยังไม่มีอันไหนที่เป็นสาเหตุชัดเจนเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่สามารถป้องกันได้
ครับ
เนาะ
นอกเหนือจากนี้ก็คือการวางแผนการดูแลสุขภาพหมายถึงว่าช่วงที่ลูกเราเนี่ยมีอาการผิดปกติอะไรเราก็พามาโรงพยาบาลแล้วก็มีการติดตามดูแลต่อเนื่องถ้ามีความสงสัยอะไรก็มาโรงพยาบาลเลยไม่ต้องเก็บไว้เพราะว่าจริงๆโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือว่าโรคมะเร็งในเด็กเนี่ยเป็นโรคที่หายากถูกไหมครับแต่ว่าก็มีโอกาสเป็นได้ยิ่งเราเจอเร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งรักษาได้เร็วเท่านั้นแล้วก็ผลลัพธ์การรักษาก็จะดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ ถูก
ก็เบื้องต้นวันนี้ก็
ก็มีแค่นี้นะครับที่
ขอขอบคุณนะครับ
เตรียมมา ครับผม
ครับเบื้องต้นมีท่านไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีคำถามไหมครับ
ขออนุญาตถาม <laughs> ความจริงก็ก็
ครับ
ทราบเรื่องนี้จากซีรีส์เหมือนกันนะคะเมื่อก่อนไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ครับ
ก็แต่นี้มีเวลาหนังเนี่ยเขาก็บอกว่าใช้ปลูกถ่ายถ่ายไขกระดูกโดยใช้ คนที่มีสายเลือดโดยตรงนั้นหมายถึงอะไรคะ
อ๋อครับผมครับก็จะเป็นตามซีรีส์เนาะที่เขาบอกไว้นั่นก็คือการปลูกถ่ายไขกระดูกเนาะไขกระดูกจะเป็นแหล่งของเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดอย่างแรกที่มีการใช้ในการปลูกถ่ายนะครับแต่ปัจจุบันเราสามารถใช้เซลล์ต้นกำเนิดจากกระแสเลือดนะครับในการปลูกถ่ายได้เนาะโดยแหล่งของการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยก็คือจะมีแหล่งผู้บริจาคอยู่สามแหล่งหลักๆนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือพี่น้องพ่อแม่เดียวกัน นะครับสามารถที่จะมีโอกาสที่เนื้อเยื่อตรงกันเป็นผู้บริจาคได้ ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยละยี่สิบห้า แหล่งที่สองก็คือเป็นอาสาสมัครที่เนื้อเยื่อตรงกัน ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยก็คืออาศัยหาข้อมูลจากสภากาชาดไทยนะครับ เราสามารถหาข้อมูลจากทั่วโลกได้เหมือนกันนะครับทางกาชาดสามารถหาข้อมูลให้เราได้เนาะแต่ว่าปัญหาของประเทศไทยเนาะจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทางสภากาชาดศูนย์บริการเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดก็กำลังมีปัญหาอยู่ก็คือจำนวนผู้บริจาคเรายังมีน้อยอยู่เมื่อเทียบกับประชากรไทยนะครับปัจจุบันประชากรไทยมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้าน เรามีผู้ลงทะเบียนเพื่อเป็นผู้บริจาคอยู่แค่สามแสนราย นะครับอาจใช่สามแสนรายซึ่งอาจจะไม่เพียงพอต่อการหาผู้บริจาคจากบุคคลอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ทางสภากาชาดก็มีการรณรงค์นะครับเอ่อเพื่อทำให้มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเป็นผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดเพิ่มขึ้นนะครับเนาะอันนี้จะเป็นสอง สองแหล่งหลักนะครับที่ใช้ในการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเนาะก็คือเอ่อจะเป็นใช้จากไขกระดูกหรือจากกระแสเลือดนะครับโดยอาศัยจากพี่น้องพ่อแม่เดียวกันหรืออาสาสมัครนะครับจากสภากาชาดหรือสภากาชาดประเทศอื่นนะครับยังมีวิธีการเลือกอื่นๆนะครับที่สามารถใช้ได้นะครับแต่ยังเป็นทางเลือกอยู่อย่างเช่นใช้เลือดจากสายสะดือนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเลือดจากพ่อหรือแม่อะไรเงี้ยยังเป็นทางเลือกซึ่งมักจะเป็นทางเลือกสุดท้ายเราก็จะต้องใช้กรณีที่ตามมาตรฐานก่อนที่บอกไปครับผม
ดังนั้นเราก็พยายามจะกระตุ้นเหมือนกันนะให้คนไปลงทะเบียนบริจาคไขกระดูกใช่ไหมครับ
ใช่
อีกนิดนะคะคุณหมอ
ครับ
คือคือดูแล้วก็บอกว่าเอ่ออย่างเช่นใช้บิดาเนี่ยไม่ทราบว่าเปอร์เซ็นต์การที่จะใช้แบบเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเขาบอกว่าเซลล์มันเหมือนกันโดยพร้อมความความหมายนั้นคือยังไง
ได้ อ๋อ ครับผมได้ครับก็คือการที่เราจะหา ผู้บริจาคเนาะเราจะไม่ได้ดูจากหมู่เลือดเราจะดูอีกหนึ่งชนิดนะครับก็คือจะเป็นดูความเข้ากันของเนื้อเยื่อนะครับหรือทางศัพท์ทางการแพทย์เราจะเรียกว่า เอช แอล เอ นะครับก็คือเป็นชนิดของเม็ดเลือดขาว Human Leukocyte Antigen เป็นชนิดของเม็ดความชนิดเม็ดเลือดขาวที่จะดูว่าสองคนเข้ากันไหมเนาะแต่ถามว่าพ่อจะตรงกับลูกไหมไม่ปกติจะตรงกันแค่ครึ่งเดียวเพราะว่า เอช แอล เอ ความเข้ากันของเนื้อเยื่อเป็นการถ่ายทอดจากพันธุกรรมพ่อและแม่ให้ลูกเพราะฉะนั้นพ่อให้ลูกครึ่งหนึ่งแม่ให้ลูกอีกครึ่งหนึ่งลูกจะตรงกับพ่อหรือแม่แค่ครึ่งเดียวนะครับเนาะก็คือเพราะฉะนั้นถ้าจะหาคนที่ตรงกันควรจะต้องเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาหรืออาสาสมัครสภากาชาดไทยหรือที่สภากาชาดเขาใช้ชื่อคำว่าคู่แท้สเต็มเซลล์เนาะก็คือคนที่มี
คู่แท้
เอช แอล เอ เนื้อเยื่อตรงกันเนาะเป็นคู่แท้กันที่สามารถปลูกถ่ายให้กันได้นะครับ
หายากยิ่งกว่าแฟนอีกนะครับอาจารย์
อ่าใช่หายากยิ่งกว่าแฟนถูก
<laughs> นะครับ
ใช่ ครับผมประมาณนี้
มีท่านไหนมีคำถามอยากสอบถามอาจารย์ทั้งสองท่านเพิ่มเติมไหมคะ
อ่า
ได้ค่ะ ถ้าใครยังไม่กล้าถามตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ช่วงสุดท้ายได้นะคะ ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ